Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ สามสิบ ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนนะพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ Breyton Sure รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้เลย Breyton Sure
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์กับยีน Breyton Sure ค่ะ วันนี้นะคะเข้าสู่ช่วงยีนพา test ค่ะ เราจะพาไป test drive คันนี้กันนะคะ กับ อี สอง ศูนย์ ดี Sport ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม ค่ะ คันนี้เป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลค่ะ ราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษวันนี้ค่ะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท การขับขี่จะดีแค่ไหนไป test กันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะยีนก็อยู่ในรถ อี สอง ศูนย์ ดี Sport ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม แล้วนะคะ ภายในของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าสวยหรูเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เป็นรถ E-Class ที่แบบว่ากว้างนั่งสบายนะคะ ภายในเนี่ยเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยค่ะ มาดูในส่วนของออปชันภายในกันบ้างนะคะ คันนี้เนี่ยได้เป็นตัวเบาะไฟฟ้านะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้เลยค่ะ พร้อมกับ Memory Seat สาม ตำแหน่งด้วยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยตัวใหม่นะคะ เขาก็จะมี touch control มาให้ด้วยที่พวงมาลัยค่ะ สามารถควบคุมหน้าจอกลางนะคะ หรือว่าจอมาตรวัดได้เลยค่ะ Paddle Shift หลังพวงมาลัยก็มีมาให้นะคะ รวมไปถึงเกียร์คอเก้า speed อีกด้วยค่ะ เปลี่ยนเกียร์ได้แบบง่ายๆเลยนะคะ เลขไมล์เนี่ยคันนี้ขับมาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบหก กิโลนะคะ ก็ใช้งานมาประมาณนึงค่ะ แต่ถามว่าเทียบกับราคาสำหรับตัว E-Class เนี่ยถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้เป็น choice ที่น่าสนใจมากๆค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะคะ ก็จะมีความประหยัดน้ำมันค่ะ แล้วแรงบิดแรงม้าเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะคะสำหรับคันนี้อัตราเร่งค่อนข้างดีเลยค่ะ เพราะว่ายินขับอยู่เนี่ยก็ค่อนข้าง smooth มากๆเลยนะคะ อัตราเร่งดีค่ะ ในส่วนของจอกลางนะคะ คันนี้ก็สามารถรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ เชื่อมบลูทูธก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ คอนโซลกลางวัสดุตกแต่งเนี่ยจะเป็นแบบ piano black สีดำเงานะคะ มาพร้อมกับไฟตกแต่งห้องโดยสาร Ambient Light ค่ะ หกสิบสี่ สีเลยนะคะ ด้านหลังเขาก็กว้างนั่งสบายอีกด้วยค่ะ มาดูในส่วนของการขับขี่ของคันนี้กันบ้างนะคะ เขาเนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบนะคะ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ให้พละกำลังแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าเลยนะคะ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเพียงแค่ เจ็ดจุดสอง วินาทีเท่านั้นนะคะ เมื่อกี้ก็ลองทดลองมาเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของความประหยัดน้ำมันเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เลยสำหรับตัว E-Class นะคะ คันนี้ก็เรียกได้ว่ามาพร้อมกับความแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันอีกด้วยค่ะ ช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างหนึบเลย แล้วเวลายินขึ้นคอสะพานอย่างเงี้ยคือ ยินเร่งขึ้นเลยนะคะ คันนี้ถือว่าควบคุมตัวรถได้ดีมากๆนะคะ ช่วงล่างค่อนข้างดีเลยค่ะ smooth มากๆเลยนะคะ ไม่มีกระโดดหรือว่ากระเด้งใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ รถหรูพรีเมียมแบบ E-Class แนะนำรุ่นนี้เลย อี สองศูนย์ ดี Sport นะคะ วันนี้เราเสนอขายราคาสุดพิเศษเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคานี้คุณลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้เลยค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง และราคานี้แหละเราแถมตัว warranty สูงสุด สอง ปี เจ็ดหมื่น โลให้ท่านด้วยนะคะ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือว่า add ไลน์ แอท ไซน์ เอ ดี ดี เก้า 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 ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ยินจะพาไป test รุ่นไหน ติดตามไว้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เลย Breyton Sure รับรู้คู่ทะเบียนสวยสมาคมรับรองให้คุณสบายใจชัวร์ Breyton Sure รถใส่พรีเมียมแน่นอน ซื้อกับเรามีแต่ความสุขเต็มหัวใจ อืม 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 Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton